มันชิมได้ป่าวะ
ไม่น่าได้นะมึงกูไม่เคยมึงลองดิ
มึงมันจืดมันไม่มีรสมึงลองกัดไหม ก็ไม่แย่
อืมไม่แย่แต่ว่าไม่ต้องแดกดีกว่าต้องเทตรงกลางอะค่ะต้องอย่าให้โดนตรง
อุ้ย40แล้วมึง ร้อยเท่าไหร่นะ85
เออก็ได้มั้งกูจำไม่ได้ละเพราะว่ามัน ผิดไปหมด
Action ขอต้อนรับสู่ช่อง Wonder Boy ครับ วันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นตอนหรือเป็น episode อันนี้เป็นช่วงใหม่ของผมก็คือช่วงมดลองดู
ช่วงใหม่มึงเยอะเนาะ
ช่วงกูเยอะมาก อันนี้คือมีเพื่อนๆ
<laughs>
inbox มาบอกว่าอยากให้มดลองทำสิ่งที่เราไม่เคยทำเขาคิดชื่อช่วงให้เรียบร้อยเลยว่าชื่อมดลองดู
อ่า อือฮึ อืมวันนี้มาลองทำอะไร
EP 1ของเราเปิดศักราชปี 2021 ด้วยกันพูดยิ่งใหญ่มาก <laughs> EP แรกของเราเราจะมาเขาเรียกว่า dip DIP
drip
DRIP
drip หรือ dip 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 แปลว่าจุ่ม
drip
DIP น่าจะเป็นแปลว่า drip อันนี้
เราจะมากาแฟ
แต่เอาจริงๆฝรั่งเขาเรียกว่า pour over
pour over
over ผ่านกาแฟ
เอาง่ายๆ วันนี้มดจะมาลองทำกาแฟแบบเสียเวลา
อือฮึ เออกาแฟแบบคนคนเขาเรียกว่าอะไรนะ
slow life ก็คือเราจะเริ่มจากการแบบเอาเม็ดกาแฟมาหมุนเองแล้วก็แบบเท
slow life เนาะ ใช่ คือกูว่างไงกูก็เลยซื้อมาทำช่วงนี้โควิดอะเนาะ
คือ ไม่คือกูเพิ่งเข้าวงการกาแฟด้วยการแดกกาแฟผงแต่ตอนนี้มาเล่นเล่นเป็นแบบแคปซูลก็ง่ายขึ้น
<laughs> อ๋อ อืมเออ
อันนี้เป็นอีกแบบ advance ขึ้นมาอีกหน่อยอะสำหรับมดนะ มันค่อนข้างจะต้องใช้ความพยายามความใส่ใจนิดนึง
อือฮึบวกความดัดจริต
ไม่ขนาดนั
<laughs> ของกู
้น
ขั้นแรกก็เอาเม็ดกาแฟ
อ่ะง่ายขั้นแรกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่อง Wonder Boy ก่อนเลยครับ
อือฮึคอมเมนต์ด่าได้
งั้นเรา ไม่ได้ห้ามด่าเราไปเริ่มคลิปกันเลย
โอเค
อย่างแรกเรามาพูดถึงอุปกรณ์กันดีกว่าชิ้นแรกถ้าเราจะต้องทำ
อ่าฮะ ถ้าเราต้องทำมีเม็ดกาแฟ
เมล็ดกาแฟ อันนี้คือมาเป็นเม็ดใช่ปะ
ใช่มาเป็นเม็ด
แกะได้ปะอันนี้คือไปซื้อมาวันนี้นะทุกคนจากร้าน
ใช่
Color
เขาก็จะมาเป็นห่อแบบนี้โอ้เขาแพ็คดีเขาแพ็คดีเกิน
เล อุ้ยเหี้ยขอโทษ แพ็คแบบแพ็คเลยอ่ะ มึงการทำกาแฟแบบเนี้ย
<laughs> อ่าฮะ
ก็คือไปซื้อเมล็ดกาแฟสตาร์บัคแล้วให้เขาบดให้ก็ได้เหมือนกัน
ได้ได้ได้ก็คือเราไปเลือกเม็ดกาแฟที่เราชอบแต่คือสำหรับกูอะกูจะชอบเม็ดกาแฟคั่วอ่อนถ้าจะมาทำ drip อะ
เพราะว่า
เอาจริงๆคือกูมือใหม่แล้วมันจะแดกไม่ได้เลยอะมึงมันจะขมแบบที่กูทำให้มึงแดกวันก่อนอะแต่ถ้าเป็นคั่วอ่อนอะมันก็จะแบบขมน้อยหน่อย
มันจะ อ๋อมันจะขม มันชิมได้ป่าวะ
ไม่น่าได้นะมึงกูไม่เคยมึงลองดิ
มึงมันจืดมันไม่มีรสมึงลองมึงหยิบขึ้นมา1 เม็ดกินพร้อมกันดูมึงเลียก่อนอย่างแรกมันไม่มีรสเลย
เออเกิด
กัดไหม เหมือนแดกในมะขาม
มันขมข้างใน
ก็ไม่แย่
อืมไม่แย่แต่ว่าไม่ต้องแดกดีกว่า
ไหนเอาทิชชู่ให้
ไม่เป็นไรกลืนไปแล้ว
โอ้
สิ่งต่อไปที่ต้องมีก็คือชุด drip กาแฟก็จะมีประกอบด้วยโถ drip เนาะแล้วก็มีอีตัวเขาเรียกเหี้ยอะไรกันไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็มีกระดาษเป็นฟิลเตอร์ไว้รอง drip นี้
โอเคแล้วก็
อันต่อไปก็จะเป็นกาน้ำ
ใช้กาธรรมดาได้ไหมหรือควรจะเป็นที่มันเรา control ง่ายๆอย่างนี้
ใช่มันต้องเป็นอันที่ control ง่ายๆแบบมีอันนี้คือกูพูดเหมือนกูรู้เยอะเดี๋ยวเขาก็มาด่ากูแล้วกูพูดผิดพูดถูกด่ากูไม่ได้นะกูไม่ได้รู้
อันนี้คือ มือใหม่หัดขับเหมือนกันนะทุกคนกาน้ำ
มือใหม่หัดมีกาเห็ดก็มีเป็นเทอร์โมมิเตอร์
เอาไปวัด
เอาไว้วัดอุณหภูมิของตัวน้ำ
คือถ้ามันร้อนไปมันจะยิ่งขมใช่ปะเหมือนการชงกาแฟทุกคนอ่ะแล้วก็ตาชั่ง
ใช่ถ้าร้อนไปมันก็เหมือนจะยิ่งขม ตาช่าง
กูชอบหน้าตามันดีมากเลยตาชั่งอ่ะ
ที่กูซื้อเพราะกูเลือกว่าสีขาว
มันดูพรีเมียมแล้วที่บด
ใช่ที่บดอันนี้คือที่บด
ที่บด ครบแล้วไหมอ่ะเบ็ดเสร็จเนี่ยเท่าไหร่เอาเฉพาะอ่ะอุปกรณ์ของมึงเนี่ย
5-6 พันอะไรมั้ง
โอ้ตายแล้ว
เม็ดกาแฟยิ่งแพงยิ่งอร่อย
อ๋อเหรออันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ทำไม600 200 กรัม
นี้ถูก 200 กรัมมา600
อันนี้ถือว่าโอเคนะราคาดี
เริ่มขั้นตอนแรกเราต้องเริ่มยังไงวะบด
เริ่ม ขั้นตอนแรกก็คือบดกาแฟ มึงลองทำไหม
ได้
วันนี้สูตรที่กูจะใช้ก็คือสูตรประจำที่เคยใช้อยู่คือกาแฟ14กรัมน้ำ210กรัม
แล้วไงฉันเทลงไปเลยเหรอ
หล่อนก็หยิบกาแฟเม็ดกาแฟใส่ลงไปในน้ำปกติกู
ใช้มือเหรอ
แล้วมันก็พูด
อ๋อ เอาเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
14กรัม
อันนี้คือ1 กรัม
ใช่
อ๋อ สอบตกแล้ว
ไม่แต่มันเกินไปนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ซี
แล้วก็หมุนเลยเหรอ
หมุนเอาอันนี้ใส่แล้วก็หมุนเครื่องเนี้ยมันก็จะแบบปรับได้ว่าละเอียดหยาบยังไงมันสนุกตรงที่เราได้แบบได้มานั่งทดลองอะว่าแบบเฮ้ยเราชอบรสแบบไหนออกยังไงอะไรเงี้ย
ได้ทำการ
ถือเป็นการออกกำลังค่ะไปในตัวนะคะฝั่งนี้เย็นกว่าโอเค
เย่เสร็จแล้วอันนี้ก็คือมันจะไม่มีเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักอะไรทุกคนก็คือเสร็จแล้ว
ใช่
โอเค
ต่อไปก็ต้มน้ำก็คือเวลาเราจะทำแบบ drip อะก็แบบอุปกรณ์อะเราก็ต้อง warm ก่อนเขาบอกมาอีกละเพื่อให้แบบเหมือนเวลาเราแบบ drip กาแฟเอาน้ำเทลงไปเงี้ยมันจะได้แบบอุณหภูมิมันจะได้ใกล้เคียงกันตลอดอะไรเงี้ยมันก็เป็นรสชาติของมันที่ดีไง
ไปด้วยกัน อ่ะ อันนี้คือเรากำลังจะ warm อันนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
โอเค
ระหว่างนี้ต้มน้ำเผื่อตอน drip ไว้เลย
อันนี้ต้องเลยมีอะไรไหมแล้วก็เทปะ
เปิด เทไปค่อยๆใจเย็นๆจะทำกาแฟ
วนๆ
drip มันก็ต้องใจเย็นๆไม่ได้ค่ะ
อย่างนี้ได้ไหม โอเคเสร็จแล้วก็
นะ เสร็จแล้วเอาน้ำไปเททิ้งค่ะ <laughs> มึงอยู่ทางนู้นมึงออกง่ายมึงไป
เปลืองทรัพยากรมากอันนี้คือเราต้องคุมอุณหภูมิไว้ที่เท่าไหร่หรอประมาณ
แล้วแต่สูตรแล้วแต่คนเลยถ้ายิ่งร้อนก็ยิ่ง
พูดเป็นไฟ
มีความขมความอะไรออกมามากขึ้นกูก็จะใช้ประมาณ93องศาเพราะเขาบอก
อ๋อ เขาอีกแล้ว
เขาอีกละ
อันนี้คือเป็นสูตรที่เราไปดูมาใช่ไหมว่าเขาว่า93
ใช่ แชะเขาว่าเอาอันนี้ขึ้นตาชั่งแล้วก็กดให้มันเป็นสูตรก็คือกดตรงนี้แล้วก็กาแฟเทใส่รอไว้เลย
ก็เทมาเนี่ย เฮ้ยนี่ก็กาแฟของโม
ใช่
เทไปเลยเนาะ
เทเลยค่ะ
ตรงกลาง
ตรงกลางค่ะเทข้างนอกก็ได้ค่ะแล้วมันก็โกยกลับมาใหม่
ตรงนี้ หอมว่ามึง
เนาะ
โอ้หอมกว่าอันก่อนๆอ่ะ
ร้านเขาดีมีคนแนะนำมา
อันนี้ต้องเกลี่ยไหมหรือไม่ซีเรียส
ก็เกลี่ยนิดนึงให้มันแบบเรียบๆอ่ะ
อันนี้เกลี่ยด้วยมั้ย
ไม่ได้เกลี่ยยังไม่เรียบ กูมีน้ำร้อนนะสูตรของกูที่กูไปฟังเขามาไปลอกเลียนแบบเขามาก็คือเราจะใช้เวลา drip อะ2 นาทีครึ่งคือ process ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเทน้ำปึ้งลงไปอะ2 นาทีครึ่งคือเครื่องชั่งอะก็ต้องจับเวลาได้
อ๋อ
แล้วก็วัดน้ำหนักได้ด้วยก็คือรอบแรกที่จะเทอะคือ30 กรัมน้ำ30 กรัมเพื่อเป็นการเขาเรียกว่า bloom เหมือนกูรู้เยอะเนาะเพื่อให้แบบตัวเมล็ดกาแฟไม่ให้ตัวเมล็ดกาแฟคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ได้กลิ่น
something ออกมา
อ๋อ
มันก็จะรสชาติดีขึ้นนู่นนี่นั่นพอ bloom เสร็จ30 กรัมก็เทเพิ่มไปอีกทีละ45 กรัมจนครบ210 กรัมแล้วแต่ละช่วงแต่ละช่วงที่กูเว้นอะจะเป็นช่วงละ30 วิ
งงไหม
งงไหม
งงเอาขั้นตอนแรกเท30 กรัมแล้วหยุดเอานะ
ใช่ อ่ะกดแล้วเทค่อยๆเทนะคะ ไม่ต้องเทตรงกลางอะค่ะต้องอย่าให้โดนตรง
อุ้ย40แล้วมึง 42มึง
แล้วก็อ่ะรอจนมัน30 วิ
รอตัวนี้ 30อันนี้คือ
ใช่แล้วค่อยเทเพิ่ม
process ของการ brew
ต้องเทอย่าให้โดนตรงขอบกระดาษด้วยต้องเทแบบเน้นตรงกลาง
ไม่กูนึกว่าเทวนๆทั่วๆอ๋อเหรอ
ไม่งั้นเขาบอกว่าน้ำมันจะไหล
30แล้ว
ผ่านเทเพิ่มไปอีก40ก็ได้อะจะได้ไม่เกิน
นี่อ่ะ เป็นเท่าไหร่อันเนี้ยบวกมาอีก
เป็น95
90แล้วกันจะได้เลิกไป
90
feel แบบ กดน้ำมันให้มันพอดี90 บาทอะมึงตอนเนี้ย
โอเค
สอบตก
เนี่ยแล้วพอครบ1 นาทีก็แบบเทต่ออีก45 กรัมเป็น135
นี่กูทำอะไรอยู่เนี่ย
มึงต้องใจเย็นๆเลยอ่ะมันอยู่ที่แบบความเร็วของการเทความเร็วของการหมุนนู่นนี่นั่นดูโอ้กูถ่ายไม่ตกละ
ตอนนี้กลิ่นมันหอมมากมันแบบโชยโชยเนาะ
กูตดเอง <laughs> อ่ะครบ30เท45เป็น180ใช่ไหม
เขาเร็วขนาดนี้ปะวะ
ไม่เขาช้ากว่านี้มาก
กูทำเหมือนกาแฟแบบ
กาแฟถุงนมยานอะ
ร้อยเท่าไหร่นะ85
เขาได้มั้งกูจำไม่ได้ละเพราะว่ามัน
อ่ะ
ผิดไปหมด <laughs> แต่มันก็เหมือนกันนะเมืองกูก็ทำไม่ได้ทำอร่อยแล้วก็เทอีกครั้งหนึ่งให้ครบจำนวนน้ำที่เราต้องการคือ 210 กรัม
เท่าไหร่ โอเค
ก็คือถ้าจำนวนน้ำน้อยใน
โอ้โหตาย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 
เวลาที่ต้องการในเวลาทั้งหมดมันก็จะเข้มแต่ถ้าจำนวนน้ำมากมันก็จะยิ่งเจือจางเข้าไป
อันนี้คือมันแล้วแต่สูตรแต่ละ
ใช่แล้วแต่สูตรแล้วแต่คนเราสามารถมาปรับเวลาปรับอะไรพวกนี้ได้ด้วยตัวเราเองด้วย
ให้มันให้เราชอบใช่ไหม
ให้เราชอบกับรสกาแฟนั้นก็รอจนมัน2 นาทีครึ่ง
อื
เนาะแล้วก็เอาอันนี้ออกเลย
ม อันนี้ก็คือได้กาแฟแล้วเหรอ
ได้กาแฟแล้ว
เฮ้ย
เวลาก่อนที่เราจะกินเขาก็จะแนะนำให้หมุนก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้อุณหภูมิมันเท่ากันทั้งอันอะไรเงี้ยเราจะได้รสชาติที่ดีของมันก็ความดัดจริตก็คือต้อง warm แก้วกาแฟด้วยน้ำร้อนก่อนเหมือนกันเพื่อให้กาแฟที่เทลงไปในแก้วเนี่ยไม่เสียอุณหภูมิให้แบบรสชาติมันดีนู่นนี่นั่นถามว่ากู warm ไม่ warm กินต่างไหมก็ยังไม่ต่างนะ
อันนี้คือกินร้อนกินเย็นได้หมด
ได้หมดเลยถ้าเย็นอ่ะเขาก็ต้องเอาไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตามหลักจริงๆอ่ะมันต้องไม่เข้มเว้ยมันต้องเหมือนเดิมเลยแต่แค่เย็นขึ้นไปตั้งพักหรือว่าเอาตัวเนี้ยไปใส่ภาชนะที่มีน้ำแข็งนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบหล่อเย็นอ่ะเพื่อไม่ให้มัน dilute เจือจางไม่งั้นรสมันก็จะเปียกนี่ได้แล้ว
เข้มหน่อยปะ อ้าวไม่ อ๋อ ไอชี คือกูเป็นคนกินเย็นไง
ได้แล้ว
หอมจังเลยอ่ะแต่เข้าใจนะกาแฟร้อนมันจะหอมกว่ากาแฟเย็น
เออใช่กลิ่นมันจะออกกว่า
ใช่พอใส่น้ำแข็งไปแล้วมันจะแบบ drop ไปแล้วอะแล้วมันก็จะจืดลงเยอะเลย
ทำไมกูชงไม่อร่อยเหมือนที่ร้านวะ
อันนี้กูชงไง
อ๋อเออว่ะ
เมื่อเช้าตอนเราไปซื้อคือเราชิมอันนี้เลยเขาทำอร่อย
ใช่ ก็เลยเอา
ร้อนอ่ะ
สูตรแบบคนจีนอะ
เปรี้ยวมาก
ฮะ เปรี้ยวเอาเหรออ๋อหมอชอบกินกาแฟขม
คือมด ใช่บอกก่อนมดเป็นคนกินกาแฟขมมดไม่กินเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
fruity เลย
อันนี้จะเป็นแบบ fruity fruity
ที่ถุงเขาเขียนไว้นะทุกคนเอาให้ดู เขาเขียนอันนี้คือกลิ่นของมันใช่ปะ เขาเขียนว่าจะเป็น watermelon citrus fruit
ใช่
green apple แล้วก็ tangerine ก็คือโอ้โหเปรี้ยวอ่ะ
แบบมันมีโน้ตของมันอยู่
คือถ้า professional กินเขาจะแบบแตงโมขึ้นมาเลยเหรอ
อุ้ยกูไม่รู้อ่ะอัตวายอ่ะบางทีมันพอเดาได้แบบโอ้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 ได้กินว่ะเอ้ยเหมือนวานิลาวานิลาหรือแบบอ่ะลิ้นจี่ลิ้นจี่อะไรเงี้ย
พูดไปพูดมาเข้าแอลกอฮอล์อีกแล้ว
แต่อันเนี้ยกูไม่ยังไม่รู้
อ๋อหรือกลิ่นนี้เขาเรียกว่าแตงโมวะ
เขาเรียนกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะคุณพี่
แต่อันนี้ออกเปรี้ยวเลย
อ่า
มึงชอบกาแฟเปรี้ยวเหรอ
ถ้ากาแฟ drip อะต้อง สำหรับกูเมื่อก่อนกูไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวแต่พอแบบทำกาแฟ drip อะชอบกินแบบออกแบบรสเปรี้ยวหน่อยนึงมันจะได้กลิ่นได้ความซับซ้อนของรสชาติมากกว่ากาแฟขมเพราะว่าเหมือนรสขมมันจะไป
มันก็ขมขม
กบแม่งทุกอย่างหมดเลย
กูชอบกินขมขมกลิ่นไม่
อ่าฮะถ้างั้นมึงต้องลอง cold brew ของกู
เอ้ยถ้าทุกคนอยากให้มดมาเรียนกับอาจารย์พีอาจารย์พีจะสอนทำโคบูซึ่งง่ายมากใช่
แต่กูโง่นะอย่ามาด่ากูนะกูทำอะไรถูกกูทำอะไรผิด
พูดเพราะ
แต่เราโง่นะอย่ามาด่านะเราทำอะไรถูกทำอะไรผิดอ่ะ
ถ้าได้รับ feedback ดีเราอาจจะไปหา professional มาสอนไงอันนี้ก็อ้าวเป็นแบบว่า low cost ไปก่อน
Low cost
save money
save money ค่ะ
เสร็จแก้วนี้ก็ประมาณ15นาทีแก้วหนึ่งมันทำนานประมาณ
กูทำก็ประมาณ10 นาทีอะไรเงี้ยก็ชิลๆเช้าๆว่างๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้ากูจะกินกาแฟ drip กูจะชอบกินตอนเช้าติดมาแบบกินแบบอุ่นๆร้อนๆกูว่ากูใช้สมาธิกับการทำนู่นนี่นั่นคลิปนี้ก็เลยไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยแบบ ปกติมันจะแบบ
แล้วก็หล่อมันเหมาะกับคนมีเวลามึงอย่างกูเนี่ยนัด8 โมงตื่น7:30มาทำอย่างเงี้ยไม่ได้จ้ะสมมุติว่าเพื่อนๆอยากทำตาม
อือหือ
เม็ดกาแฟก็ซื้อได้ทุกร้านคือส่วนใหญ่เขาก็ขายเนาะสตาร์บัคก็ง่ายที่สุดสตาร์บัคมีทั้งให้เขาบดให้หรือมาบดเองก็ได้แล้วพวกอุปกรณ์มึงซื้อไหนวะออนไลน์
ซื้อได้หมด เออ เออ ใช่ ลาซาด้า Shopee อะไรเงี้ยเออมันก็จะมีร้านของที่ไทยเนี่ยแหละที่เขาเอาของมาเอาอะไรเข้ามา
อ๋อทุนตั้งต้นสักเท่าไหร่5,000ไม่เกินได้มั้ย
ถ้าอยากได้ถูกๆก็มี
ถูกกว่านี้ก็มีแพงกว่านี้ก็เยอะ
โอ้โหมึงอีที่บดอันเดียว10,000 กว่าบาทอะ
กดปุ่มแล้วมันบดเอง
ไม่ค่ะหมุนเนี่ยแหละค่ะ
ก็ใช้มือ แล้วทำไมกูต้องใช้มือกด
กูก็ไม่รู้เขาอาจจะดีกว่ามึงเพราะเครื่องบดที่ตาบักแม่งเป็นแสนนะมึงรู้ป่ะ
แต่นั้นเขากด
เออเม็ดแบบสม่ำเสมอกว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับรสชาติหมดเลยถามว่ารู้ไหมไม่
เขาว่า
เขาว่า
ถ้าเพื่อนๆชอบ episode ใหม่ของมดคือมดลองดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับว่าเดี๋ยวคลิปหน้าๆมดจะพาไปเล่นอะไรทำอะไรกันอีกแปลกๆกันดีกว่านะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย